มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งถูกยิงเสียชีวิตกันต่อนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะตำรวจก็ได้จับสามมือยิงนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งแล้วนะคะ แต่ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธพร้อมค้านประกันตัวค่ะ ขณะที่ตำรวจก็เร่งหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตค่ะ ความคืบหน้าเหตุสะเทือนขวัญกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธปืนขนาด จุดสามแปด ยิงนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งเสียชีวิตถึง สาม ศพบาดเจ็บ สาม ราย โดยเกิดเหตุช่วงใกล้รุ่งของวันที่ สิบ กรกฎาคม ซึ่งตำรวจได้จับกุมตัว สาม วัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุ และได้เร่งทำการสืบสวนขยายผลหาหลักฐานล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมชัยสุนทร ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พลตำรวจตรีคณิสรน้อยนาถ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พลตำรวจเอกวิเชียรพินดวง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พลตำรวจเอกเสริมศักดิ์เนื้อนวล พร้อมชุดสืบสวน ได้แถลงผลการจับกุม สาม ผู้ต้องหา ทราบชื่อคือนายสรรเพชรหรือเพชรพุทธภูมิอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาระดับปวส สถาบันสังกัดกรมอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ นักเรียนอายุ สิบเจ็ด ปีโรงเรียนชื่อดังในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และอีกคนไม่ได้เรียนหนังสืออายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งตำรวจเปิดเผยว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ แต่มากลับคำปฏิเสธในภายหลัง โดยอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ตาย แต่ยอมรับว่าในคืนเกิดเหตุได้ไปเที่ยวและออกมาจากสถานบันเทิงในเวลา สามนาฬิกาจริง ด้านพลตำรวจตรีคณิสรน้อยนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการจับกุมสามผู้ต้องหาครั้งนี้เป็นไปตามหมายศาลเลขที่จจาน สองเจ็ดห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จจาน เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้การจับกุมผู้ต้องหาทั้งสามรายเนื่องจากพยานหลักฐานผู้เห็นเหตุการณ์รวมถึงต้นเหตุซึ่งเป็นเรื่องผู้หญิงได้พูดตรงกันและเบื้องต้นระหว่างทำการสอบสวนตำรวจได้ทำการแยกผู้ต้องหาทั้งสามคนสอบปรากฏว่าได้ให้การตรงกันโดยเฉพาะการเล่าถึงพฤติกรรมก่อนเกิดเหตุซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนได้เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงกับเพื่อนหญิงอีกสามคนและไปพบกลุ่มผู้เสียชีวิตมาด้วยกันหกคนซึ่งระหว่างนั้นกลุ่มผู้เสียชีวิตได้เดินเข้ามาขอเบอร์โทรศัพท์ในโต๊ะและมีการเต้นเหยียบเท้าเขม่นกันในผับแต่ก็ไม่มีเรื่องแต่อย่างใดจนเมื่อเที่ยวเสร็จกลุ่มผู้เสียชีวิตได้ไปจอดแวะซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์จากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาได้ขี่รถผ่านมาจึงเกิดมีปากเสียงกันโดยกลุ่มผู้ต้องหาได้ขี่รถไปดักรอที่บริเวณหน้าโรงสีใต้ฟ้าบนถนนทุ่งศรีเมืองและเมื่อกลุ่มผู้เสียชีวิตได้ขี่รถซ้อนท้ายกันมาสองคันก็ได้เปิดฉากด้วยการปาขวดใส่กลุ่มผู้เสียชีวิตและใช้อาวุธปืนยิงใส่จนทำให้เสียชีวิตทันทีหนึ่งศพจากนั้นก็ขี่รถไล่ยิงไปจนถึงหน้าเต็นท์รถมือสองซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพบาดเจ็บสามรายทั้งนี้ตามหลักฐานที่พบเป็นปลอกกระสุนปืนกลุ่มคนร้ายได้พยายามที่จะเปลี่ยนกระสุนปืนเพื่อไล่ยิงใหม่แต่กลุ่มผู้เสียชีวิตที่เหลือหลบหนีไปได้จึงทำให้ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดได้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
อันนี้ก็ปฏิเสธทนายทนายเยอะแยะ ว่าไป ทางตำรวจเราก็ไม่ได้ตกใจหรือตื่นเต้นอะไรนะครับเพราะว่าเรามีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนทั้งพยานวัตถุพยานบุคคล ก็เป็นสิทธิของบุคคลที่จะไปปฏิเสธหรือรับสารภาพ เราก็ว่ากันด้วยพยานหลักฐานนะครับ
ตอนนี้มีมีมีติดต่อประกันตัวไหมครับ
ยังไม่ทราบเลยฮะยังไม่ทราบเด็กๆเขาคงจะประกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวต้องส่งที่สถานพินิจใช่ไหม ส่วนส่วนทางที่นี่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะส่งที่ศาล ไปฝากขังนะครับส่วนจะประกันก็เป็นเรื่องอำนาจของศาลที่จะพิจารณาครับ
หลักฐานพยานที่เรามีอยู่เป็นยังไงบ้างผู้การ
โอ้ยืนยันเลยชัดเจน พยานทั้งวัตถุทั้งพยานบุคคลชัดเจน ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะปฏิเสธก็เรื่องเป็นเรื่องปกติเรื่องปกติที่จะต่อสู้คดีกัน
นะครับอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
เอ่อเรากำลังหาอยู่ครับคิดว่าเร็วๆวันนี้คงจะได้
ทางทางทางพนักงานสอบสวนจะค้านการประกันตัวไหมครับ
คัดค้านอยู่แล้วครับคัดค้านอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญพอสมควรในบ้านเมืองเรายังไม่ค่อยมีเหตุอย่างนี้มันมันมีเหตุเนี่ย เอ่อก็ต้องว่ากันไปตาม กฎหมายนะครับ
ภายหลังที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนได้อยู่รวมกันกลับให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ก็เป็นไปตามสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่ตำรวจก็มีความมั่นใจว่าหลักฐานมีเพียงพอและสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งสามคนได้ทั้งนี้เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งมีโทษหนักสูงสุดถึงประหารชีวิตแต่ในส่วนที่มีกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุมีอายุ สิบเจ็ด ปีถึง สอง คนก็ได้ส่งไปยังสถานพินิจจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อดำเนินคดีต่อไปทั้งนี้ยืนยันว่าตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจคดีสะเทือนขวัญและเย้ยกฎหมาย
แล้วพอเที่ยว ก็ไปกินข้าวต้มไม่ได้ก่อเหตุ ตามที่โดนกล่าวหาครับ
อืม
แล้วก็กินข้าวต้มเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ
อืม
ไม่โดนก่อเหตุไปฟาดขวดอย่างนี้
แล้วไปที่เซเว่น
ไม่ครับ
กล้องมันยังกล้อง ซี ซี ที วี ยังจับเราได้เลย
ไม่มีครับ
นี้สิไม่มีได้ไง อ่าไม่เป็นไรก็เป็นปฏิเสธก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ครับ
ว่าไป
ไม่รับ
ทางตำรวจเรามีทั้งพยานบุคคลพยานเอกสาร
ทุกข้อกล่าวหาครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วตอนนี้อยู่กับใครอยู่พ่อแม่เปล่า
อยู่กับตากับน้ากับแม่ครับ
ฮะ
กับตากับน้าครับ
น้าพ่อแม่ล่ะ
แม่ทำงานกรุงเทพครับพ่อเสียแล้วครับ
พ่อเสีย ตอนนี้ก็เรียนอยู่เทคนิคปีไหนปวส
ปวสหนึ่งครับ
ออกจาก เอ็ม วี มากี่โมงอ่ะ
ตีสองตีสามครับ
แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ไปกินข้าวต้มอยู่ตลาดเกษตรครับ
ตลาดเกษตรตรงไหน
ร้านข้าวต้มดึกๆครับ
มีไหม
มีครับ
เออ
ครับเพราะไม่ได้ทำทุกข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหา
อืมแต่วันนั้นได้ไปเที่ยวที่
ไปครับ
ออกจากออกจากที่สถาน
ประมาณตีสองครึ่งนี่ครับ
แล้วไปไหนต่อครับ
แล้วไปกินข้าวต้มอยู่ตลาดเกษตรครับ
รู้จักกับคนคนกลุ่มที่ตายไหม
ไม่ครับไม่เคยเห็นหน้าเลยครับ
ไม่รู้จัก ไปกี่คนครับไปเที่ยว
ไปสามคนครับ
ไอ้รถ
ไปรถมอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วเราเที่ยวเสร็จเราไปไหนต่อ
เที่ยวเสร็จแล้วกินข้าวต้มแล้วก็กลับบ้านครับ
ไม่เคยเจอกันใช่ไหมคุณผู้ตาย
ไม่ครับ ไม่เคยเจอกันครับ
เที่ยวเสร็จกี่โมงแล้วกลับตอนไหน
และ อะไรนะครับ
กินข้าวเสร็จแล้วกลับตอนไหน
ประมาณตีจะตีสามนี่แหละครับ
ต้องตีสาม
ครับ
ที่บ้านมีใครอยู่บ้าง
มียายครับ
ยายคนเดียว
กับตาครับ
สองคน
ครับ
แล้วเพื่อนอะไรสองคนอ่ะบ้านอยู่ตรงไหน
ก็ติดกันนี่แหละครับ
บ้านอยู่ติดติดกัน
ครับ
เคยเคยเห็นหน้าคนที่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 ถูกยิงไหมที่ตาย
ไม่ครับ
เห็นว่าเห็น
ไม่เคยเลยครับ
เห็นว่า มีตอนตอนเข้าไปนั่งนั่งในสถานบันเทิงกันนั่งข้างโต๊ะข้างกันเลยไงเห็นไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้นั่งข้างกัน
ครับ
เที่ยวบ่อยไหมปกติ
ปกติก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ อาทิตย์ละสองเออเดือนละสองครั้ง แต่ถ้ามีงานวันเกิดเพื่อนอย่างนี้ก็ไปครับ
วันนั้นไปงานวันเกิดลูก
วันนั้นไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับ
อย่างไรก็ตามเนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การปฏิเสธจึงไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจจึงต้องเร่งหาหลักฐานโดยเฉพาะอาวุธปืนที่ทราบว่าผู้ต้องหาได้นำไปทิ้งไว้อยู่ในหนองน้ำในเขตตำบลเหนือและได้ทำการออกหมายค้นเข้าไปค้นบ้านผู้ต้องหาทั้งสามคน ด้านนายบุญจันทร์ทาตนะอายุ สี่สิบหก ปี บิดาของนายจีรศักดิ์ทาตนะอายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งผู้เสียชีวิตกล่าวว่าถึงแม้ทั้งสามคนจะปฏิเสธแต่ก็เชื่อในฝีมือของตำรวจและกระบวนการยุติธรรมและควรเข้าใจหัวอกของคนที่เป็นพ่อแม่ว่าเจ็บช้ำขนาดไหนซึ่งหากเป็นผู้ลงมือจริงก็ขอให้รับสารภาพและไปขอขมาศพลูกชายในส่วนของคดีความก็ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมที่ต้องการให้ดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุดโดยไม่ละเว้น